ครับก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณอันดับแรกผมก็ต้องขอบคุณในส่วนของทาง น้องผู้สื่อข่าวก่อนแล้วกันนะครับว่ายังติดตามจับเก็บกิจกรรมนะครับของวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการนะครับสำหรับผมนะครับครูระพีพัฒน์ศรีทะนะครับเป็นครูสอนตัดผมชายวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการนะครับวันนี้เราได้มาออกหน่วยนะฮะออกบริการให้กับทางโรงเรียนวัดสุขกรนะครับหรือว่าวัดบางด้วนนั่นเองนะฮะกิจกรรมในการออกหน่วยในวันนี้นะครับมันเป็นเป็นรอบของของรุ่นหรือว่าของเดือนที่เราต้องวนกลับมาที่ วัดสุกรนะครับจริงๆแล้วเราจะวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจริงๆเราก็มีออกนะฮะและวันพฤหัสเนี่ยเราก็มีออกที่โรงเรียนเอี่ยมสุรีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับที่สนใจที่จะเรียนในส่วนของวิชาตัดผมชายนะครับเสริมสวยนะครับหรือว่าวิชาต่างๆของวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการนะครับก็เรียนเชิญได้นะฮะที่วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการนะฮะ คือภารกิจของวิทยาลัยเราเนี่ยนะครับหรือว่าด้วยด้วยกำหนดด้วยท่านท่านท่านผอนะฮะท่านผอณัฐกิจศรีสงศักธนาเนี่ยนะฮะท่านให้นโยบายไว้ว่านะครับเรียนที่โรงเรียนในส่วนหนึ่งแล้วก็ออกบริการเพื่อพัฒนาให้กับนักเรียนอีกส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วปกติ วิทยาลัยเราเนี่ยนะฮะในสมุทรปราการเนี่ยเราจะออกทั่วหมดแหละนะฮะออกทั่วหมดโรงเรียนไหนชุมชนไหนหรือว่าเทศบาลไหนนะครับที่ต้องการใช้บริการในส่วนของวิทยาลัยนะฮะยินดีนะฮะยินดีนะครับก็ประสานมาได้ที่ วิทยาลัยได้เลยหรือครับหรือไม่ก็ประสานผ่านผมได้เลยนะครับ เราจะไปบริการให้ทุกโรงเรียนนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุมชนนะฮะโรงเรียนต่างๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะฮะเราก็ยังตามเก็บกิจกรรมกันของ สิ่งดีๆนะที่วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการมอบให้กับชุมชนนะมอบให้กับจังหวัดสมุทรปราการนะครับเราก็พร้อมนะฮะที่จะพัฒนานะครับคู่ไปกับในส่วนของพัฒนาจังหวัดนะครับปัจจุบันนี้นะฮะทางสอสหน่วยงานหลักของผมนะฮะซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยนะครับท่านก็พยายามพัฒนาในหลายๆด้านนะครับ ทั้งบุคลากรนะฮะทั้งในส่วนของภาคอาชีพทั่วๆไปนะครับและวิชาเสริมสวยตัดผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางภาครัฐสนับสนุนอยู่นะครับขอบคุณมากๆนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะฮะเราก็ได้มองดูว่าเอ้ยน้องๆเขาที่มาฝึกมาเรียนเนี่ยนะครับตัดได้ขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ